สมาธิใต้น้ำ วิธีสลายแรงกดดันในโลก ใต้แรงดันของคลื่นมีความว่างที่ไม่อาจถูกบีบคั้นได้ ผมลองจินตนาการว่าพาตัวเองดิ่งลงไปยังสะดือของมหาสมุทรที่ซึ่งแสงสุดท้ายของโลกไม่อาจส่องถึง ที่ซึ่งเสียงของความคิดค่อยๆจางลง และสิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบที่หนาแน่นยิ่งกว่าความมืด ในที่แห่งนั้นผมไม่รู้ว่าผมคือใคร ไม่รู้ว่าลมหายใจของผมอยู่ที่ไหน ร่างกายและแรงกดดัน และสลายไปในมวลน้ำ ราวกับผมกลายเป็นเพียงแรงสั่นสะเทือนหนึ่งเดียวในร่างกายของมหาสมุทรทั้งปวง หัวใจของผมไม่เต้น แต่มันก้องกังวาน ลองประสานกับจังหวะของคลื่นใต้น้ำ เป็นเสียงสวดแห่งจักรวาลที่ไม่มีภาษาใดอธิบายได้ ผมเริ่มสัมผัสถึงพลังบางอย่าง พลังที่ไม่ต้องเคลื่อนไหว แต่ทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหว พลังที่ไม่ต้องหายใจ แต่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ และในวินาทีนั้น ผมรู้ว่าแรงกดดันทั้งหมดในโลกไม่เคยอยู่ภายนอกเลย มันอยู่ในผิวน้ำของจิตที่ยังไม่หยุดนิ่ง เมื่อจิตหยุดไหว แรงกดดันก็สิ้นไป ผมปล่อยตัวละลายกลายเป็นหยดน้ำไร้ขอบเขตของร่างกาย ไร้ชื่อ ไร้เสียง ไร้ความต้องการจะเป็นสิ่งใด ผมกลายเป็นทะเล และทะเลนั้นคือผมเอง บทสรุปแห่งการดิ่งลง ทุกครั้งที่โลกภายนอกกดทับ ให้เราลองดำดิ่งลงสู่ภายใน เพราะใต้สุดของแรงดัน คือศูนย์กลางแห่งอิสระ และในความมืดของทะเล มีแสงแห่งสติที่ไม่เคยดับ เมื่อวะ เมื่อเราหยุดต้านคลื่น เรากลายเป็นทะเล สถิตธรรมเป็นสุข มาสเตอร์จูเนอร์ค่ะ